Two thousand years later.
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรา
ตอนนี้ตอนนี้เราก็จะมาเล่น
มา
map อันตาร์กติกากันนะครับ
วันนี้เราจะมาแบบจนภัยใน
ใช่ครับวันนี้มาเล่น map อันตาร์กติกากันนะ
อติกากันไป
ไป
ครับผม อันนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรกันเหรอครับทาคิม
ไป
มาอัดคลิปลง YouTube อยู่
ไปสถานีตำรวจ
อัดคลิปลง YouTube ทีมตามอยู่มา
ตำรวจที่ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หนึ่ง
ตามมาที่
ไหน
ร้อยหนึ่งพันเก้าร้อย
อ่า
ตำรวจได้
ไปซิมกระโดดข้าม
หนึ่งพันเก้าร้อย
เออจำไม่ได้ไหมโอเคตอนนี้มันเรามากระโดดหิมะกันระวังนะซิม
สามสิบสี่กิโล
ได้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 
โอเคค่อยกระโดดเข้าไป
ซิมมันไม่ชอบเล่นเกมผีใช่ปะ
ไปพี่บนได้
ใช่
โอ้
หนาวไหมเนี่ย
จำได้ว่าเคยเล่น
ไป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 
หนาวไหม
โอ้โหหนาวสุด
แล้วทำไมถึง
มันติดลบกี่องศาเนี่ย
ๆโอ้โห โอ
ห้าสิบ้ห้าองศาเลย
ซึ่งเคยเล่นมาแล้วแต่ไม่
ใช่ โอ
ตอนนี้กำลังจะ
รอด
้
เข้าถ้ำกันแล้ว
เดี๋ยวจูจะพาซิมให้รอดเอง
เขาทำกันแล้วเขาทำกันแล้วตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยซิม
มีถ้ำสีฟ้าด้วย
อยู่นี้อยู่ใกล้ๆเพื่อน
ถ้ำสีฟ้าสวยงามมากๆเหมือนเอาเพชรมา
ระวังนะซิม
ตอนนี้ก็ข้ามแล้ว
อยู่นี่
โอ้
ว้า
ใช่ใช่โอ้ยซิมระวังเอ้ยจูล่วงน้ำ
จูล่วง
ได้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  ฟาเดลเกือบตา
เจ๊ถึงแล้วเอ้ย
ยเมื่อกี้เลยอ่ะ
เกือบ
ฉันก็เกือบเหมือนกัน
จูโทรถ้าถ้าเกิดซิมอะไรจูโทรเรียกคอให้
ใช่เหรอมันลื่นใช่ไหม
ใช่
มันลื่นมากเลย
จำได้นะว่าซิมเคยตกตรงถาดน้ำแข็ง
ใช่เหรอ
ถาดน้ำแข็งที่ ที่
ไปซิมไปทางนี้
บันไดมันพังอ่ะบันไดมัน
ระวังล่วงนะ
ตกแบบเนี้ยตก
ไม่ร่วงหรอกเมื่อกี้เกือบร่วง
อ๋อ อุ้ยตรงนี้เราต้องระวังใช่ไหมถ้าล่วงไปคือตายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห สูงด้วย
อ๋
อุ้ยกระตุก
เฮ้ยเฮ้ยเห็นวานด้วย
อ เนี่ยแบบนี้ซิมทำได้แน่นอน
อุ้ยระวังระวัง
ได้เดี๋ยวซิมระวัง
ระวังล่วงนะซิม
ผู้ชมเห็นเราเห็นวานด้วย
เอ้ยซิมหลุด
เฮ้ยซิม เป็นไรไหม
ซิมตกอ่ะ
เดี๋ยวจูเดี๋ยวจูรอให้จูเรียกคอไหม
ตอนนี้เราก็ข้ามฐานน้ำ
โอเค
ซิมปีนได้ไหม
แข็งมาแล้วและฟาเดลก็ข้ามมาแล้วแต่ซิมยังติดตรงนั้นอยู่เลย
ไม่ต้องไม่ต้องเรียกซิมซิม ซิมเดี๋ยวจูเรียกให้ซิมไม่ต้องเรียก
ยิมต้องพยายามเข้ามาให้ได้โอเคปะ
โอเค ต้องรอและ
อืมตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เรา โอ้ต้องข้ามตรงนี้ไป
เดินทางไป
เรายังไม่ถึงแคมป์หนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ถึงแคมป์หนึ่งเลย
ใช่
ต้องไปแคมป์หนึ่งก่อน
แล้วถ้าเกิดว่าเรารอดไปไม่ถึงเราจะต้องเล่นต่อ
ไปแคมป์หนึ่งกัน
อีพี
ซิมอยู่ไหนเนี่ย
สองไหม
อยู่อยู่ตรงนี้
ดี
เอาไปตอนไหนเนี่ยไม่รอจูเลย
แต่ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นดู
รอจูก่อน
ตามมาอยู่นี่
ดูตอนตอนจบไว้
พิมพ์ดูพลังงานน้ำนะว่า
ใช่เหรอ อืม
ใช่
หมดหรือยัง
ตอนนี้หิวน้ำมาก
กินน้ำด้วย
จะจะเป็นนู่นแล้ว
เหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วป่ะ
ไปพวกเราไป
ทำไมเราต้องถึงต้องใส่ชุดเพื่อกันอุณหภูมิด้วยอ่ะสิมถ้าไม่ใส่ชุดมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ต้องมีต่ออี พีสองไหม
ตาย
นี่แหละส่วนที่ยาก
มันจะอะไรนะ
ตาย
ที่สุดของที่แหละนี้
เพราะว่าหนาวใช่ไหม
ใช่
จูผ่านได้ง่ายๆอู้
นี่แหละตรงนี้แหละที่ซิมตก เนี่ย
ไม่เคยผ่านได้เหรอ
ใช่
อันนั้นนี่แหละที่ที่มันตกอยู่อะ
บันไดที่มันพังอ่ะอันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้คือสะพานใช่ไหม
ใช่อันนี้สะพานอันนี้ไม่ใช่
อันนี้เหรอสะพานเหรอ
ไม่ใช่
อันนั้นโอ้โหง่ายๆซิม
นี่ไงอันนั้นเนี่ยที่มันใกล้ฐานน้ำแข็ง เนี่ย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 
แต่ซิมทำไม่เป็น
เดี๋ยวจูทำให้ซิมลองนั่นแหละ
ไม่คล้ายเหวลึกใช่ปะ
เหวลึกใช่ใช่ใช่จำได้ว่าซิมเคยตาย
จูอย่ากระโดดนะเดี๋ยวจูทำให้
เนี่ยผาน้ำแข็งทำให้ซิมตายได้โอ้ย
อุ้ย เกือบแล้ว
มาซิมเดี๋ยวจูทำให้
เกือบแล้ว
ซิมผ่านได้ไหมซิม
อุ้ยได้
เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย
ซิมเฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย
ซิมอันนี้ซิมเพิ่งเคยมาใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้เรามาที่ทานน้ำแข็งแล้ว
อันนี้ซิมเพิ่งเคยมาปะ
ตรงนี้มันจะลื่นมากก็หมอกหนาใช่ปะ
ระวังเลยนะซิมมันเป็น
ใช่
บันไดมันลื่นนะซิมต้องสู้กับบันไดที่มันลื่นมันลื่นมาก
บอกนะทำไม ทำให้ซิมเกิดลื่น
เฮ้ยซิมเอ้ยระวัง
ซิมระวัง
ซิมไปไม่ได้อ่ะ
ไม่ไปได้ซิมแค่เดินไป
ผ่านไว้ได้นะซิมพยายามเข้า
จูเดินให้มา ดูครับว่า
โอเค
เย้
ว้ายลื่นมาก
ซิมเดินไม่เป็น
มา
ว้าย กำลังจะข้ามมาโอ้ยลื่นไปแล้วอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
ต้องทำยังไง
เอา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 
อ๋อ โอเคไป
โอเคมาเราไปกันต่อ
ไป
โอ้โหมืดหมอกเยอะไหม
ต้องไป ต้องไปที่แคมป์หนึ่ง
โอ้จูเกือบกูล่วงแล้ว
ใช่แต่เราจะไปได้หรือเปล่า ต้องติดตามชมนะครับ
ได้แล้วครับ เดี๋ยวนะครับติดตามชมนะครับ
โอ้
อืมมองไม่เห็น
ไม่ทางมันซิกแซกเลยเหมือนเขาวงกต
ตามอยู่มา
มองไม่เห็น
เลยปะ
ใช่ แต่แต่
ระวังล่วงนะ
อืม
แต่
ซิม
เดินไป
และทำไมถึงหมอกมันเยอะมากโอ้โห
ไม่เห็นหรอก
แบบนี้ฉันจะมองไม่เห็นแน่นอนเนี่ย
อย่าไปเร็วซิม
ใช่ปะ
ใช่
มา
มองไม่
มันต้อง
ไม่เห็น
เห็นฉันก็ตกได้
ใช่เหรอ
ใช่เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิด
ยัง
ยังยัง
ขึ้นต้องดูไว้ดูไว้ ดูไว้ตอนที่กำลังกำลังจะตามมา
อีกหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่กิโลใช่ไหม
ใช่อุ้ยระวังซิมระวัง
นั่นไงมีเพื่อนแล้ว
นี่นะครับ
ค่อยๆเดินมานะ
โอเคโอเคโอเค
อันนี้เป็นกู้ภัยเฉย
นี่ใครเนี่ยเขามายืนรออยู่
มัน
ใช่ เขาก็เป็นประเทศปาเลสไตน์ซิม ซิมเป็นประเทศไทย
มามาเราต้องระวังนะต้องขึ้นอีกทางนะมีคนขึ้นผิดทางมาหลาย
มาเร็วซิม เดี๋ยวกินน้ำพักตรงนี้ก่อนเอามาพักเที่ยง
รอบแล้ว กินน้ำก่อนอ่าชื่นใจ
กิน
ไป
เชื่อนใจมากๆโอ้
เหนื่อย
ซิมอย่าขึ้นฝั่งนี้นะขึ้นทางนี้
แบบ นี่แหละที่สิ่งที่ไม่รอดสุด
ระวังเลยนะซิม
เหตุการณ์ เหตุการณ์
ขึ้นไป
ตกอ่ะ
ไม่ตก
ซิมซิมได้หรอก
เห็นไหม
เดี๋ยว
ระวังเลยนะซิม
เดี๋ยวพระเอกจะถูกคอใช่ไหม
ถ้าล่วงนี่คือตายนะ เฮ้ยซิมเดี๋ยวจูเรียกเดี๋ยวจูเรียก
ระวังนะ
โอเคโอเคโอเค
คอให้
เฮ้ยไปไหนแล้วซิมเฮ้ยซิมตกเหรอ
ไม่จูเรียกคอให้
ซิมไม่เป็น
ตกใช่ใช่ใช่
ต้องเรียก
เพราะ
ซิมทำไม่
หอแล้ว
เรียก
เป็น
เดี๋ยวจูเรียกคอให้ซิมอยู่นั่นแหละ
คอเลย
เดี๋ยวจูกระโดดลงตามไป
ระวังนะ อี
เออ เดี๋ยวจูตามไป
ซิมอยู่นั่นแหละอ่า
เออ
อีแล้วจูเรียกคอแล้วซิม
โอ้เหมือนฮอจะมาไหมเนี่ย
ยังไม่มา
อยู่ต้องเรียกฮอแล้วส่งสัญญาณของความช่วยเหลือ นี่ฮอจะมาไหมเนี่ย
ยานควันแล้วเดี๋ยวฮอก็มา
ไม่มาหรอกมัน
ที่ ที่เหลือเหรอ
ใช่
ตอนนี้
มาอย่างเนี่ย
มารอแป๊บ
คอก็ยังไม่มา
แล้วจูเรียกแล้วเมื่อกี้จูไม่ได้เรียก
โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงพวกเราพากย์กันต่อเลยครับขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ก่อนก่อนเดี๋ยวฮอก็มา
โอ้ยจะพูด
เดี๋ยวฮอก็มาซิม
ลง
ไม่นานมากหรอก
โอ้โหเพื่อนเขากินช็อกโกแลตรอเลย
อยู่ได้ยินเสียงแล้ว
ไหน ลุงไหน
อยู่ไม่ไกล หมาอย่างเนี้ย ห้อยไปไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ไหนอ่ะ
โอ้งอนบิ ไม่มีฮอเลยซิม
หึ
น่าจะไม่มีฮอต้องเดินทางต่อห้ามตกนะซิม โอเคไหม
เออแต่เซมมองไม่เห็น มันเกือบจะตายเลย เพื่อน ท่านผู้ชมเกือบจะตายเลยนะครับ
ฮะ ฮอก็ไม่มีใช่ปะ
สายคอก็ไม่มีไม่มีสัญญาณ
ซิมระวังร่วงนะถ้าร่วงรอบนี้คือตายเลยนะ เดี๋ยวจูเดินให้ซิมระวังซิมระวังซิมเดินเสร็จขึ้นมาเสร็จหยุดหยุด stop stop ค่อยๆเดิน ไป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 
เฮ้ยเกือบตาย
ต้องเราต้องไปให้ถึงแคมป์สองให้ได้ซิม้
โอ
ซิมค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินแบบเนี้ย
ค่อยๆเดินไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องใจเย็นๆซิมใจเย็นๆ
หัวใจจะหัวใจเต้นหมดแล้ว
เฮ้ยใครร่วงอ่ะ ซิมร่วงเปล่า
ไม่ได้ร่วง
หรือว่าเพื่อนร่วง ระวังนะซิม
เออ ระวังอยู่แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นี่คือการเดินทางที่อันตรายสุดใช่ไหม
ใช่ เดินใกล้ถึงแล้วนะ เย้
เออ
ในที่สุด
เดี๋ยวดูก่อนว่าใกล้ถึงแคมป์สองหรือยัง ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ชั้นขั้นสูงหนึ่ง ถ้าเดินทางล็อกโอเคไป โอเคซิมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปไหน
โอ้โอ้โอ้แหลกแหลก ไปได้สองทางเปล่า
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้
โอ้ยเกือบแล้วซิมจุดดูจุดดิ
พอเดี๋ยวซิมอยู่นี่
ระวังนะซิมตอนนี้เรามีคณะสำรวจจากอังกฤษฟิลิปปินส์มา
ซิมอยู่นี่
เลือดมันเพิ่มเองปะ หรือไม่เพิ่มไม่เพิ่มฮะ ระวังนะซิม
ซิมระวังอยู่แล้วแหละ
อันตรายมากถ้าร่วงรอบนี้เฮ้ยซิมระวังต้องกระโดดนะ เออซิมเออ
โอ้ยเกือบแล้ว
อุ้ยระวังซิม ไม่
นั่นไง เฮ้ย
เดี๋ยวจูไปหาซิม เออ เราต้องเดินทางใหม่ใช่ไหม
ใช่ อยากฝึกซ้อมอ่ะ
ยังไง
เดี๋ยวตามซิมา ไปที่เขตฝึกซ้อม
ตรงไหน
ตามซิมา ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่เขตฝึกซ้อมนะครับ มาถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราบอกหน่อยว่าถึงไหนแล้ว เดี๋ยวบอกหน่อยว่าถึงไหนแล้ว
ที่อยู่ตรงเขตฝึกซ้อมไง มันก็แค่มีแค่นี้มันมันวนไปเรื่อยๆซิม
บอก บอกท่านผู้ชมดิ
อยู่ตรงเขตฝึกซ้อม
ท่านทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เขตฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งการหา
มันก็แค่วนไปเรื่อยๆนะซิม
ใช่ ตอนตอนนี้ก็แสงก็จะมืดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มแล้ว ไม่ใช่เวลาของจริงๆนะครับ เวลาของเกมโอ้มองไม่เห็น
ทีมเนี่ยซิมต้องฝึกทางลื่นตรงนี้ ซิมต้องมาฝึกอีกรอบนึง เดินมาฝึกอีกรอบนึง
มันมองไม่เห็น โอเค เมื่อกี้จะมองไม่เห็นพอดี มันจะมีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ยมองไม่เห็นอีกแล้ว
มีบันไดขึ้น
ไหน นี่ไง เดี๋ยวสินี่ โอเค
ฝั่งนี้ซิม อันนั้นมันทางเก่า ตรงนี้ซิม
จบเลย จบแค่คลิปจบแค่นี้ปะ
มาได้ทางนี้ อย่าโอเค bye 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 bye.